โอ๊ยตายแล้วคุณลูกค้าฉันขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ
ครับไม่เป็นไร
หยุดนะ
คุณ ปล่อยฉันนะ ขอร้องละคุณฉันโดนบังคับอ่ะ
เลิกแสดงให้แล้วไม่มีใครเขาเชื่อเธอหรอก
เฮ้ย ปล่อยฉันปล่อย
เอ้ย เดี๋ยวก่อน
วันนี้โชคดีมากเลยที่เราไม่โดนจับไปอ่ะ
ปาก ไหนอะไหนอะเงินฮะไหนอะเงินไม่มีสักบาท
มอส วิวขอโทษนะ แต่วันนี้ก็ดีนะที่เราไม่โดนจับไปอ่ะ
วิว ที่วิวไม่รู้จริงว่าหมอต้องการอะไรฮะสิ่งที่หมอต้องการคืออะไรรู้ไหมมันคืออะไรคือพรุ่งนี้วิวต้องไปทำงานให้มันเสร็จไง
แต่ มอส
ฟังนะเรียนรู้จากการทำผิดพลาดซะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยทำให้มันละเอียดกว่าเดิมด้วย วิว วันนี้วิวทำพลาดมากเลยรู้ไหม เด็กดื้อเนี่ยมันต้องโดนอะไรแน่
ไม่อะมอส วิวไม่อยากไปอยู่ในห้องนั้นอีกอะ
หมอเข้าใจนะ แต่กฎก็ต้องเป็นกฎเราทำลายกฎไม่ได้จริงๆเนี่ยหมอก็ไม่ได้อยากให้วิวเข้าไปอยู่ในนั้นหรอกแต่มันช่วยไม่ได้ไงวิว
ขอเวลาวิวอีกหน่อยนะมอส
ได้ แต่พรุ่งนี้ต้องทำให้สำเร็จถ้าไม่สำเร็จเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร วิวต้องไปอยู่ห้องนั้นเนี่ยนานกว่าเดิมแน่นอน
ไม่อะ ฉันไม่อยากเข้าไปในห้องมืดนั้น มันไม่ต่างอะไรจากนรกเลย ฉะนั้น พรุ่งนี้ฉันจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่อะ โทษนะครับ
เมนูนะคะ คุณคะ
คุณเป็นใคร
คุณจำฉันไม่ได้เหรอ คนที่คุณจะจับเมื่อวานไง
อ๋อ นี่คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเนี่ยเป็นอาชญากรแล้วนะ
ขอร้องละคุณ คุณจะพาฉันออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหมอะ ใส่กุญแจมือฉันเลยก็ได้อะ ขอร้องละคุณ ใส่กุญแจมือฉันเถอะนะ
เกิดอะไรขึ้น ถ้างั้นคุณตามผมมา
ไปไหนอะคุณ
ก็ไปหาอะไรให้คุณกินไง
อืม อร่อยมากเลยอะขอบคุณนะนายถ้าท้องของฉันพูดได้เนี่ยคงจะซาบซึ้งนายน่าดูเลย อืม ทำไมคุณถึงช่วยฉันอะ ทั้งที่คุณเองก็เป็นตำรวจ กลับพาฉันมาหาของอะไรกินแบบเนี้ยแทนที่จะจับฉันเข้าคุก
เพราะผมรู้ไง ว่าคุณไม่ได้เป็นคนไม่ดี คุณแค่ถูกบังคับ คุณเชื่อใจผมได้นะ ผมมาช่วยคุณเอง
โอเค แล้ว นี่นายชื่ออะไรอะ
ผมชื่อเทน
เทน ขอบคุณนะสำหรับทุกอย่าง อืม ฉันพร้อมให้คุณจับฉันไปละ
ผมไม่ได้จับคุณซะหน่อย
เฮ้ยอะไรอะคุณ ทำไมอะ ไม่ได้นะคุณขอร้องล่ะคุณช่วยจับฉันไม่ทีได้ไหมอะฉันไม่มีที่ไปอะ
งั้นถ้าคุณไม่มีที่ไปเนี่ย คุณก็ไปอยู่กับผมก็ได้นะ
จริงจังปะเนี่ย
ผมดูเหมือนพูดเล่นเหรอ แต่คุณต้องสัญญากับผมอย่างหนึ่ง ว่าคุณจะไม่ทำอาชีพนี้อีก
ก็ได้ หลังจากนั้นเขาก็ดูแลฉันมาดีตลอดเหมือนเขามอบโลกใบใหม่ให้กับฉัน ซึ่งเขาเป็นเหมือนฮีโร่ของฉันที่ใส่ใจในตัวฉันมากกว่าตัวเขาเองซะอีกเลยทำให้ฉันมีความรู้สึกดีๆและหลงรักเขาในที่สุด
ผมว่าตอนนี้เนี่ย เหมือนว่าผมกำลังหลงรักใครบางคนอยู่นะ
อะไรนะ
ก็ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ จะเป็นอะไรไหม ถ้าเกิดว่าผมจะขอคุณเป็นแฟน
จริงเหรอ
จริงสิ
เขาสามารถทำทุกอย่างให้ฉันได้ ฉันไม่คิดเลย ว่าสุดท้ายฉันจะเป็นฝ่ายทรยศต่อเขา
นี่วิว เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ทำไมไม่ไปเตรียมตัวออกเดทกับคุณเทน
ก็เขากำลังเตรียมตัวมาอยู่อะ ลูกค้าเข้าอะเดี๋ยวฉันไปรับออเดอร์ก่อนนะ สวัสดีค่ะเมนูค่ะ มอส มอสมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ทำไมต้องกลัวด้วยที่รัก
วิวไม่อยากเห็นหน้ามอสอยู่ในชีวิตวิวอีก
งั้นเหรอ นี่แหละคือสาเหตุที่มอสมาหาวิวอะเพราะว่ามอสขาดวิวไม่ได้ไง
ลาก่อนเถอะมอสไปซะ
มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ วิว มอสมีวิธีที่หาเงินได้มากกว่าเดิมอีกนะ ถ้าเรามีเงินนะเราจะได้สบายกว่าเดิมไง
นี่ วิวมีเงินเท่านี้นะหมอเอาไปให้หมดเลย
มอสไม่ต้องการเงินวิว
แล้วหมอต้องการอะไรจากวิวอีก
มอสต้องการวิวไง ถ้าเราช่วยกันอ่ะ เราจะได้มีเงินเยอะกว่าเดิมไงวิว ทุกคนหมอบลง บอกให้หมอบลงไงนี่คือการปล้นแล้วก็เอาของมีค่าออกมาให้หมดด้วย หมอบลงดิวะ ที่รัก ไปเอาของมีค่ามาให้หมด ไปสิ ไปสิ
วิว หยุดนะ คุณสัญญากับผมแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอะ
นี่มึงคิดว่ามึงจะเปลี่ยนเขาได้จริงเหรอวะฮะ ผู้หญิงคนนี้เป็นของกู ไม่มีวันทรยศกูหรอก ส่วนมึงอะ นั่งลง นั่งลงดิวะ แล้วก็ยกมือขึ้นด้วย
เหมือนฉันโดนสาปเพราะฉันไม่สามารถมีชีวิตและความรักที่ดีเหมือนคนอื่นได้ แต่ว่าฉันต้องตัดสินใจ ที่จะหยุดสิ่งเลวร้ายนี้ลง มอสพูดถูก วิวเห็นของมีค่าพวกเนี้ย วิวรู้สึกว่าวิวมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งเลยอะ มอส วิวคิดถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็คิดถึงมอสมากเลยอะ
ดีวิว ต่อไปเนี้ยวิวไม่ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วนะ
หมอส่งปืนมา ที่เคาน์เตอร์เนี่ย มีเยอะมากเลยนะมอส วิวไปเอาเองไม่ไหวหรอก
นี่ที่รักคนเดียวของมอสกลับมาแล้วเนี่ย ดูพวกมันให้ดีด้วยล่ะ เราจะมอสมา โห เงินเยอะจริงด้วยอ่ะแบบนี้สบายแล้วแถมที่รักก็กลับมาช่วยอีกโอ้ย
เทน วิวไม่ได้ทรยศเทนนะ
โอ้ย
หยุด อย่าขยับ
ที่รัก ทำแบบนี้กับมอสได้ไง
ฉันไม่ใช่ที่รักของนาย
เอามือประสานท้ายทอยแล้วก็เดินออกมา ทำไมคุณไม่เอาของมีค่าแล้วก็ไปกับเขาเลยอะ
ก็ตอนนี้ฉันเจอสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นแล้วอะ ก็คือคุณไง สุดท้ายแล้ว มันทำให้ฉันรู้ว่า ความรักที่ดี สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จงอย่ากลัวที่จะเสี่ยง และก้าวข้ามผ่านสิ่งเลวร้ายนั้นไป